ด้วยพอทีวีด้วยจ้าที่พอทีวีหน่อยก็วันนี้ที่มายื่นนะครับก็ไปทําตามติดของเรานะครับว่าเราเห็นว่าเจ้าหน้าทีนตำรวจเนี่ยทำให้ถูกต้องยังไงนะครับก็ให้ทางท่านสสศีระนะครับท่านประธานกรรมธิการกฎหมายได้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้เดี๋ยวท่านก็คงจะเอาเข้าคณะกรรมการธิการนะครับแล้วก็ดูว่าเรื่องเนี้ยมันสามารถที่จะเอาเข้ามาพิจารณาได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องต้องดูก่อนนะว่าว่าทางท่านการมาธิการเนี่ยท่านท่านจะว่ายังไงกันนะครับเห็นว่ามีเอกสารแบบเป็นเอกสารในเอกสารอย่างน้อ๋อเป็นคำร้องครับผมทำคำร้องนะครับแล้วก็เป็นคำร้องเกี่ยวกับ1 2 3 4แหละที่เห็นว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ไอเอกสารเนี่ยก็เป็นเอกสารทำให้สัมภาษณ์ของท่านของวตลที่ข่าวนำมาเสนอนะครับก็ให้ทางเจ้าพนักงานเนี่ยเอ่อให้ทางท่านสักศิลักษ์มาทีการเนี่ยมีการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ ก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกว่าอยากให้ท่านบอกหนึ่งจังเข้ามาชี้แจงเขามาพูดคุยด้วยามันเราอย่างนี้คือผมไม่ได้บอกนะว่าอยากให้ท่านบอกเข้ามาชี้แจงนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านติดละเนี่ยนะครับเรียกมาชี้แจงนะครับส่วนท่านจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแหละเป็นของท่านนะครับแล้วก็ดูว่ากฎหมายเนี่ยมันบังคับกันได้แค่ไหนทางดีนั่การรั้วที่อนุญาตเขาจับทีนั่นแหละานันอะไรเขาลองเปแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะโอ้จริงๆเลยนะเอาจากความรู้สึกจริงๆเลยนะครับคือ ตอนแรกผมนึกว่าจะได้คู่ต่อสู้ที่แบบสมน้ําสมเนื้อนะครับในในมุมของเรื่องกฎหมายตอนแรกผมหวั่นใจครับว่าเอ๊ะจะเป็นทนายอนันตชัยหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นทนายอนันตชัยเนี่ยผมก็จะรู้สึกเครียดขึ้นมานะครับเพราะว่าด้วยลีลาแล้วก็ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของอัจฉริยะเนี่ยไม่ไม,ไม่ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะครับเพราะว่าก็ฟ้องมาเนี่ยสิคดีไม่เคยชนะ <Okay. S 2> ผมสักคดีเดียวนะครับแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา,าครับเขาจะแต่งตั้งใครอะไรยังไงนะครับ เสยทั้งหลอดนะกคน็แต่แบาจากที้ยวันนี้เราก็ได้ยนคสืท่านศิรจิจกรครับการัวาเป็นหน้าที่ของการสบายใจก็สบายใจครับที่เราได้มีโอกาสนะครับในแสดงเขารียว่าขั้นตอนติต่างๆที่จะจดใส่ที่ไฟเรา ก็เด <screws> <ground> ี de ồ, de ồ <ask> ๋ยวเดี๋ยวลอดูก่อนในส่งออกกนบรริีการนะครับว่าท่านจะมีการนัดพยานหรืออะไรมายังไงหรือเปล่านะครับส่วนอันนี้ในเรื่องของการตรวจสอบของทางสสหรือกรบรรการนะครับแต่ทางส่วนของผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีจะมีการดําเนินการต่อไปในเรื่องของกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเรื่องเอาเลยยังไม่บอกดีกว่านะครับเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดําเนินการวันนี้เรื่องนี้ก่อนนะครับให้ทุกคนโฟกัสไปเรื่องนี้ก่อนนะครับ อ่าง้งแต่พอมีการตั้งพนาอะไรยานี้ตั้งแต่ส่วนตัวทิตเห็นยังไงบ้างครับกตังางต่าก็เป็นจิตของของกันแงความฝ่ายตงนาแล้วก็ทไรองสายก็ต่างยนันทบริการั ไม่ทันแล้วเสียวไม่ได้ยินเลยไม่ไห็ก็เดี๋ยวโอเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จจากตรงนี้ลุงพลก็เราก็แยกย้ายเลยใช่ไหมแยกย้ายย้ายนะครับก็เดี๋ยวลุงแล้วกลับเครื่องหรือว่าก็เดี๋ยวเราเราบแล้วแล้มีไฟกลับหรือยังก็ดูยังที่คิดพรุ่งนี้เช้าเลยอ๋อโอเคก็ได้นะโีละเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะวันสองวันหรืออาทิตย์หน้าอาจจะเข้าบินไปมุกดาหาร จะทำภารกิจหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้อับเร็วเดี๋ยวต้องขัเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตอนนี้ไม่ได้จองไฟจ้างครับเจะให้รอไปนั่งอะครับบชิบดูให้ครับ